สวัสดีครับบอย
สวัสดีครับพี่ โอ้โห นี่มันคือพี่บิ๊ก Area 51 นั่นเอง โอ้
ครับผมถูกต้องครับนี่คุณเป็นแฟนคลับวงผมด้วยเหรอครับ
นานมะ ใช่พี่ผมเป็นรุ่นน้องพี่ที่จันทร์เกษมด้วย แล้วก็ เจอพี่ตั้งแต่ผมเข้าปีหนึ่งเลย
โอ้โห วง Area 51 นี้มันกี่ปีแล้วตอน 2005 ตอนนั้นที่ทำกัน 2005 ที่รวมวงแล้วไปประกวด ได้แชมป์
G-Bob
ใช่ G-Bop Thailand ปี 2005
โอ้โห ผมจำได้ ปีนี้ก็ 2025 20 ปีแล้วพี่ ใกล้แล้ว โอ้ย วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับพี่
พี่จะมาหาเบสเห็นได้ข่าวว่าร้านบอยมีบาคัสอยู่
ใช่ มีครับพี่ คือร้านผมต้องบอกงี้ว่าขายทุกอย่างพี่ที่มีในโลก <laughs> เป็นตัวแทนจำหน่ายเกือบจะทุกยี่ห้อ แต่ว่าอาจบางตัวอาจจะไม่ได้สต็อก บางตัวอาจจะสต็อก
ตอนที่พี่ใช้นี่มันไม่ใช่ยุค Area นะมันเป็นยุคต่อจากเป็น
คาบเกี่ยว ใช่ไหมพี่
ใช่เป็น Silent Scream ครับ
โอ้โห
ตอนนั้นคิดถึงมากใช้แต่ตอนในยุคนั้นก็คือเทคโนโลยีโนว์ฮาวแบบมันยัง คือหนักอะ body มันหนักพี่ก็เลยไม่ได้ใช้ช่วงเวลา
อ๋อ
หลังจากนั้นรู้สึกว่ามันมีผล
ตอนนี้ตัวนั้นยังอยู่ไหมพี่
ไม่อยู่แล้วครับขายรับประทานไปเรียบร้อยแล้วครับมันหนักครับมันปวดหลังมากเลย
<laughs> ห้าสายห้าสาย
ก็เลยอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมก็จะพยายามหารูปนะ ตอนที่พี่ใช้นะ เอามาให้ดูถ้าหาได้ ตัวนั้น แล้ววันนี้
นี่คุณไม่คิดถึงวงเก่าผมเลย Area 51คิดถึงไหม
มากมาก มากมากไม่ต้องมาเหยียบซ้ำ
ไม่ต้องถามไม่ถามหรอกพี่ๆเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้พี่ๆก็เป็นไงครับวะ
อ๋อตอนนี้นอนเลียแอร์หมดแล้ว ก็ถึงวัยแล้วแยกย้ายกันทำมาหากินอยู่
โอ้ก็ยังมีการผมก็ยังได้พูดคุยกับเนี่ยวงนี้เกือบจะทั้งหมด
เห็นพี่หนึ่งเขาว่าทักทายกับบอยเรื่องอุปกรณ์อยู่เนอะ
ใช่ ใช่ใช่มีการคุยมีคุยกันบ้างครับพี่ใช่ แล้วก็คิดถึงพี่แล้วรู้สึกว่า นึกถึงบาคัสผมยุคผมนะ ผมนึกถึงพี่
คิดว่าพี่น่าจะเป็นคนแรกๆนะกับพี่หนึ่งที่ใช้บาคัสในยุค
ใช่ของพี่หนึ่งวินัยนี่คือเขาจะเป็นบาคัสตัวสีแดง
20ปีที่แล้ว อ๋อ19ปี Silent Scream มัน2006ประมาณ19 ปี
โม โอ้โห
นี่พี่จะ50แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> พี่อย่าไปบอกเขาโอ้ลูกช่องผมเด็กๆอย่าไปบอกเขาอายุเท่าไหร่ผมมานำเสนอพี่วันนี้เลยและอยากให้พี่ลองเสียงให้ผมฟังหน่อย แบบว่าในรูปแบบของพี่ก็คือตัวนี้คือ
โหสวยมากเลยอ่ะ
Bacchus WL5 ครับผม5สายสเกล34 แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็จะให้พี่บิ๊กเป็นคนลองตัวเนี้ยเนี่ยแหละ
ไหนทำท่าส่งมอบให้ผมก่อนสิ
โชว์ ฮ่าตุ๊ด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 
มันสวยมากเลยสวยไหมครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันสวยมาก นะครับ น้ำหนักดีไม่ปวดหลังแล้วถ้าก็ไม่ปวดหลังแสดงว่าเราไม่ต้องไปขายรับประทานแล้วนะครับ แสดงว่าเราต้องเก็บรักษาได้
ราคาดีด้วยตัวนี้อยู่ 33,600 พี่ แถมกระเป๋าให้ด้วยแล้วก็อยู่ใน rate ที่กำลังสนุกเลยแล้วก็คอเผา
โอ้สวยนะเนี่ยทั้งไม้ปะหน้าทั้งอะไรอีกแล้วเรื่องของคอดูนะครับ
อัปเดต ขึ้นมา
คือปกติเวลาผมได้ เบสมาเนี่ยส่วนใหญ่พวกคอพวกนี้ผมจะต้องเอาไปเหลาเพราะว่าอย่างมือเราก็ยังถือเป็นคนเอเชียอยู่นะพวกเราอ่ะมันก็ยังเป็นแบบอย่างมือเราไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยแต่คอบางเล่นง่ายไม่ต้องเหลาแล้ว
อ่าครับพี่ อ๋อ
เหมือนเขาทำเหมือนโน้ตฮาวเทคโนโลยีเมื่อก่อนต้องทำให้เหมือนไซส์ฝรั่งอะไรใหญ่ตลอดจริงๆมันไม่จำเป็นเรื่องคอ
อ่าครับ อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เฉียบเลยงั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่าไปดูรายละเอียดกันอีกนิดนึงเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนไป
ไปกันครับ
ครับผมมาพูดถึง Bacchus WL5 QM AC RSM M แล้วก็
โอ้โหยาวเลยขนาดนี้
ยาวจัดเอาเป็นว่ามันคือ
รายละเอียดเยอะ
WL5 ก็คือ 5 สายเป็นหลักๆของเขาก็คือชื่อรุ่นตระกูลใหญ่ก็คือ
สาย
WL5 แล้วกัน ข้างหลังอ่ะ Q Queen Maple อาจจะเปลี่ยนเป็น frame ในอนาคตอ่ะไม่รู้แล้วแต่ที่เขาจะออกมาแล้วก็มีสีแดงมีสีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าตัวนี้ราคา 33,600 มีแถมกระเป๋าให้มากันที่ไม้คอก่อนพี่อันนี้เป็นยุคใหม่นี่ผมแนะนำเลยคือเป็น
เป็นโน้ตฮาวใหม่นะ
Roasted Maple ครับผม
ก็เป็นการเทคโนโลยีคือโน้ตฮาวคือเอาไม้ไปอบนะความรู้สึกพี่มันเหมือนเป็นไม้อบให้มันเกิด
ทั้ง ใช่ครับ ใช่ครับ คือเมเปิลปกติจริงๆอ่ะจะเป็นสีออกขาวออกแบบนวลๆขาวๆเลยแล้วพอ
ความแข็ง ใช่
อบปั๊บนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน
นะครับอบแล้วมันยังไงครับมันโน้ตฮาวเทคโนโลยีตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ๆแหลมมันจะมีความเด้งมีความเปี้ยกว่าแล้วก็มีให้ความ stable แข็งแรงกว่าพี่
นี่น่าสนใจ
คือเวลาเรา slap ดึงสายล่างๆสายแหลมมันก็จะแบบโป๊ะป้าโป๊ะป้าไม่ต้องออกแรงเยอะ dynamic ก็จะดีกว่าเดิม
อ๋อเหมือนทำให้เหมือนให้ไม้มัน
แห้ง
แห้งอ่ะ
ถูกต้องพี่เหมือนรีดน้ำในไม้ออกอ่ะถ้าเกิดแบบพูดกันแบบง่ายๆให้เข้าใจกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอเค ไม่ต้องรอเหมือนที่เราต้องมาเก็บกีตาร์กันแบบหลายๆปีไปเล่นไม่ต้อง
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็อารมณ์เหมือนพิซซ่าที่แป้งมันแน่นๆอ่ะพอเอาเข้าไปอบปุ๊บมันก็กรอบ แต่นี่ไม่ถึงกรอบแตกนะ <laughs> อันนี้แค่รีดน้ำในไม้ออกแล้วก็จะได้
เป็นโน้ตฮาวสมัยนี้เป็นความรู้ใหม่
โทนที่เปรี้ยขึ้นมีความชัดมีความคมชัดแล้วก็ stable มีความแข็งมากกว่าเดิมเมเปิลก็จะแจ่มมากันที่ body พี่
ปะหน้า
ฝาหน้าด้วย quince maple ครับ
เป็น quince maple สวยไหมดูสิ
โคตรเอาเรื่อง
quince maple สวยมากสีสวยมากเลย
แล้ว body ก็เป็นไม้เนโตะ
เนโตะแต่ว่าที่เคยศึกษาก็เราจะเรียกนายโตะก็ได้
ครับ
นายโตะนี่ที่ผมได้ศึกษามาจากเคยอ่านในบทความของต่างประเทศก็จะให้เสียงโทนเหมือน My Ass แต่ว่ามันจะเบากว่าเสียงจะโทนออกทางนั้นซึ่งผมว่าเสียงดีนะบางทีก็ความรู้สึกว่ามันก็เป็นความรู้ที่เขาเริ่มพัฒนาขึ้นคือให้ได้เสียงใกล้เคียงกันแล้วแต่เบากว่า
ใช่ใช่ไม้ ไม้ทดแทน
ไม้ทดแทน
ใช่เหมือนเป็นไม้ทางเลือกนี่ไม่ใช่เขาว่าไม้ทดแทนใช่ไหมเป็นไม้ทางเลือก
เสียงดีเลยแหละ
แล้วก็ปิกอัพจะเป็น JB JB ก็ย่อมาจาก Jazz Bass เป็น single coil 2ตัว เป็น1 volume 1 balance
ร้าน
1เบสแล้วก็แหลม
แหลมเป็น preamp 2 band ครับเป็นเบสกับแหลม
preamp จะเป็น Bacchus BBP2 นะครับผม
ที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ
ใช่ครับส่วนสวิตช์
สวิตช์
ก็จะเป็น
ตัด Passive Active แค่นั้นนะครับ
ถูกต้อง ใช่ถ้าเกิดเอาขึ้นนี่ก็คือเปิด preamp ถ้าเอาลงก็คือเป็น Passive
บางคนถามพี่แล้วเขาจะทำเพื่ออะไรบางทีมันเป็นอย่างนี้ครับแบบเกิดบางทีแบบถ่านเราอ่อนถ่านเราหมดวงจรเรามีปัญหาปุ๊บตัดปุ๊บมันก็เล่นได้เลยต่อคือแก้ปัญหาได้เดี๋ยวนั้น
ใช่ volume เบาลงหน่อยแต่เบสอย่างน้อยเบสเสียงเบสมา
ใช่ก็ยัง มันไม่ดับไปเลยไง
ใช่ใช่
ไปเล่นคอนเสิร์ตเงี้ย backup อะไรเงี้ย เหงื่อแตกกันมาหลายคนนะเวลาเบสดับกูทำไงดีวะตัดสวิตช์ตัวเองเล่นได้เงี้ย
โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ลูกบิดก็จะเป็น Open Gear ก็จะแบบโชว์เฟืองเขาเรียกไงว่าง่ายๆก็คือโชว์เฟือง
ถึง
น้ำหนักดีไหมพี่โดยรวมพี่ผมเห็นพี่พูดเรื่องน้ำหนักหลายรอบแล้วผมรู้สึกว่าน้ำหนักตัวนี้มัน
โห ไม่ถึง4 โลอ่ะยังไงก็ไม่ถึง
เบา
แล้วก็คอดูปกติเวลาผมได้เบสแบบ
เบา
หลายๆยี่ห้อผมต้องเอาไปเหลาคอนี้ไม่ต้องเลย ซึ่งในอดีตเมื่อ19 ปีก่อนที่ผมเคยใช้ยี่ห้อนี้ครับผมต้องเอาไปเหลาคอเพราะคอเขาทำหนามาก สมัยก่อนเราเขาอาจจะ เมืองบ้านเมืองเขานะญี่ปุ่นอาจจะทำแข่งกับของยุโร
ถูกต้องพี่อันนี้คือ
ทำแข่งกับอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเหมือนเขามาใส่ใจเพื่อพัฒนาให้คนไซส์เอเชียของอย่างเราเนี่ยครับ เล่น
ไม่รอช้าแล้วเอ้ยแต่ผมว่าผมชอบ pickguard เขาจริง pickguard ใส pickguard ใสเนี่ยเขาโชว์ลายไม้เขาตั้งใจให้ทำ pickguard ใสเดี๋ยวนี้หลายคนซื้อเบสทรงแจ๊สเบสไปเนี่ยเขาจะเป็นนิยมไปตัด pickguard ใสเพื่อให้มันเป็นเหมือนแฟชั่นอ่ะอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ในนี้อันนี้ก็คือเรียกว่าทาง
แล้วก็
modern แล้ว
แต่ถ้าเป็นผมผมเอาออกเลยนะ
อ๋อพี่ปล่อยดิบเลยนะปล่อยโชว์
เออใช่ผมชอบแบบนั้นชอบโชว์แบบเห็นไม้ไปเลยถ้าเป็นผม
ได้จริงก็ถอดน็อตแล้วก็สามารถเอาออกได้ไม่รอช้าเราไปฟังเสียงเบสตัวนี้กันดีกว่า
แทนแทนแทน
รับรอง <laughs>
ไงสายห้า
เหล
ชัดไหมล่ะ
ือกิน
สายเล็กสายน้อยความคม
โอ้แจ่มเลย EQ เป็นไงบ้างพี่ EQ 2แบรนด์นี้เป็นไงตอบสนองทุ้มแหลมเป็นไงบ้างครับ จากที่พี่ลอง
ผมว่า มันชัดแหละแต่บางคนอาจจะติดเสียงกลางจริงๆการแก้ปัญหาเสียงกลางมันไม่ได้ยากนะ
ใช่ผมอ่ะพี่ลองพูดก่อน
มันก็เราก็ชดเชยเลยอาจจะมี EQ สักก้อนหนึ่งมันต้องใช้อะจริงๆความรู้สึกผมบางคนบอกพี่ไม่มีกลาง ถ้าติดกลางมากเราก็ชดเชยด้วยวิธีการหา EQ หาเอฟเฟกต์
หรือไม่สำหรับ
เอาแท้ง B มาใช้ซะหน่อย
<laughs>
หาทั้งวงแท้ง B มาใช้นะคัดกลางขึ้นมา
เออ เออ หรือไม่ถ้าเกิดเป็นเทคนิคผมก็จะไม่ boost high กับ boost low เยอะเสียงกลางก็จะมาอยู่ตรงนั้นถ้าไป boost high boost low มันก็จะเหมือนเรายกปีดปุ๊บกลางก็จะหุบไปทันที
อันนี้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เราถ้าเป็นสายมือเบสก็อาจจะ pan มาข้างหลังหน่อยให้มันกลาง
สรุปเลยก็คือเสียงกลางหาจากตัว balance ก็คือ knob balance
ก็ได้แต่ว่าถ้าคนเขาติดจริงเขาก็นั่นแหละเขาก็จะ
น่าจะดี outboard
เอา บอร์ดไป
preamp outboard หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปครับ
แม่งโคตรมันเลยว่ะ คือมันง่ายอ่ะคือ Radiant เขา16
16ใช่ครับพี่ 4
คือมันแบนครับคือมันพอมันแบนแล้วมันเล่นง่ายมันไม่มีโค้งมีอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นแล้วมันกดแล้วมันคือมันเป็นคำอ่ะผมชอบนะผมว่ามันเหมาะกับมือคนไทย มันแบนแล้วมันเล่นง่ายครับ
แล้วอย่างหนึ่งเลยตัวนี้มีการ ตั้ง action มาแล้วตั้งต่ำด้วย เรื่องของเรื่อง
เก่งนะจะจำว่าพี่เล่นเตี้ย
ต่ำใช่ ถ้าอยู่ในโหมดของคนที่ชอบ
เห็นแล้วมัน
slap อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
มันต้อง
ลองทำโทน
มัน
หรือว่าไม่ต้องหรือว่าได้หมดเลย
เออ มันได้หมดแล้วไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ง่ายมันเล่นสเกลมันก็ง่าย เพิ่ม low หน่อยจะได้เสียงมันจะได้เหมือนแบบพวก band ชั้นนำประมาณนึงนะแต่
อ่า
รวมด้วย
โอ้โหนี่นุ่มเลย
นี่ ผมนี่เปิดสุดเลยเนี่ย
เหลือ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 
ง่ายจริงครับต้องลองแบบต้องเล่นนะต้องมาลองกันอ่ะ อันนี้ก็แนะนำนะลองลองแล้วจะรู้ต้องเข้าใจ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับในราคานี้พี่ว่าเป็นไงคุ้มค่าไหม
โหโคตรคุ้มอ่ะเจ๋งอ่ะแล้วมันเบาอ่ะแล้วมันบางแล้วมันมันเบาอ่ะมันเหมาะกับคนที่เรารักษาสุขภาพเนอะ
อ่าครับพี่ใช่ครับ
อย่างวัยผมมันก็ไม่ค่อยได้แล้ว มันไหมครับ
เฉียบเฉียบพี่สรุปหน่อยว่าเบสตัวนี้มันเป็นไง
นี่ เพิ่งมาจับครั้งแรกนะไม่ใช่ว่าไปแอบไปซ้อมแบบเฮ้ย
<laughs>
ขอยืมไว้กูไปซ้อมมาหลอกคนหน่อยไม่ใช่นี่มันจับครั้งแรกมันง่ายดูคอมันบางมันเล็กมัน
เออ เออ
เล่นง่ายจริง สรุปเลยครับคือแบบ
เฉียบ
จะพูดเขายี่ห้ออื่นหรือเขาจะมากระทืบกูกันเปล่าวะ ผมก็ไม่กล้าพูดเลยแบบก็มาลองครับผมว่า
อ่าอ่าอ่า
คือมันครบทุกอย่างทั้งความเอเชียและความเป็นคนไทยอ่ะอาจจะชอบคอบางตัวเล็กน้ำหนักเบาคือมันเบามากเลยนะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวผมขอจำหน่อย
ผมว่าไม่ถึง 4หรอก
เออว่ะเบาเบาจริง เบาน้ำหนักดีน้ำหนักดีมาก
ถ้าได้สายสะพายดีๆนี่
ได้ห้าได้ห้าสายซะด้วยอย่างงี้
เปิดสุดก็ไม่บวมเลย สุดหมดแล้วครับ
โอ้โห แพนแพน โหฮิปฮอปจัด ถึงจัด low มันแบบ
มันชัดอ่ะ
low มันลึกอ่ะผมชอบมากเลย
มันชัดด้วยอ่ะมันลึกด้วยมันชัดด้วย
สำหรับคนที่เป็น rhythm แบบไม่ได้หวือหวาก็สบายใช่ไหมพี่
ใช่ เหมือนงานเฟดเขาดีด้วยเนอะ
ใช่พี่เขาตั้งต่ำไม่ติดเลยอะผมตั้งให้พี่แบบ
คือมันเก็บงานมาดีมากเลย
เพราะผมรู้ว่าพี่เล่นต่ำมากผมก็เลยจัดให้แบบแป๊กๆเลยเนี่ยแล้วพี่กระแทกซะไม่กลัวตรงไม่กลัวติดเลยดูดิโอ้ย
จะเหรียญบาทอยู่แล้วมั้งเนี่ยเหรียญ5 ป่ะครับเนี่ย
ใช่ ใช่พี่ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับผมฝากไว้ด้วยกับ Bacchus WL5 ราคา 33,600 บาท ใครสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับผม Boy59 Shop วันนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณพี่บิ๊ก Area 51 ด้วยครับผม ไปแล้วครับ
ขอบพระคุณครับ